สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวพรทิพย์ ชัยโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ขอกราบสวัสดี คณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งให้เกียรติเข้ามาดำเนินการประเมินในวันนี้ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มาประเมินในครั้งนี้ ประกอบด้วย นางสาวจุฑารัตน์ ตระกูลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 นางสาวรวิชา จันทร์พุ่ม ศึกษานิเทศก์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 นายสมมาตร อยู่ซุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวรัง โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 12 ตำบลโค้งไผ่ อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 8 คน ได้แก่ ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 4 คน และบุคลากรทางการศึกษา 3 คน มีนักเรียนทั้งหมด 72 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 10 คน และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 62 คน ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวพรทิพย์ ชัยโยธา ชื่อเล่นว่าโอ ปัจจุบันอายุ 42 ปี เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2525 มีอายุราชการรวม 13 ปี 6 เดือน คติประจำใจของข้าพเจ้าคือ คุณภาพของงานบ่งบอกถึงคุณภาพของตนและองค์กร ในด้านการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สายศิลป์คำนวณ จากโรงเรียนสวนกุหลาบ จิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาเอก ครุศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในด้านประสบการณ์การทำงาน ข้าพเจ้าเริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านนุเซโปร สาขาทิโพจิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาตากเขต 2 ได้รับการแต่งตั้งเป็นครูในปี 2557 และเลื่อนตำแหน่งเป็นครูชำนาญการในปี 2561 และครูชำนาญการพิเศษในปี 2565 ต่อมาในปี 2564 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน ในด้านที่ 1 ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยได้ดำเนินการ วางแผน ออกแบบ ตรวจสอบ ทบทวน และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตอบสนองต่อบริบทและความต้องการของผู้เรียนอย่างแท้จริง พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับครูทุกกลุ่มสาระในการนำหลักสูตรไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ข้าพเจ้ายังจัดการเรียนการสอนควบคู่กับการพัฒนากระบวนการ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบกิจกรรมที่เสริมสร้างสมรรถนะ ทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน พร้อมจัดระบบวัดและประเมินผลที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังส่งเสริมการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลในกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหา โดยสนับสนุนให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC อย่างต่อเนื่อง ในบทบาทของผู้นิเทศ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการนิเทศ กำกับ และติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันของครูทุกคน ข้าพเจ้ายังดำเนินการวิจัยอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครูและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์ปัญหา วางแผน แก้ไข และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตลอดจนลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการศึกษา ในด้านที่ 2 ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักกฎหมาย ระเบียบ และนโยบายของต้นสังกัดอย่างเคร่งครัด รวมถึงการน้อมนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบังคับบัญชา และบริหารงานของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้บริหารงานบุคคล งบประมาณ และงานทั่วไปของสถานศึกษาอย่างเป็นขั้นตอน ตรวจสอบได้ และสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างชัดเจน พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะสูงสุด โดยเฉพาะในด้านภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านการอบรม การเรียนรู้ร่วมกัน และระบบติดตาม ประเมินผลที่ต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม จิตอาสา และทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร พร้อมทั้งมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่เข้มแข็ง โดยบูรณาการความร่วมมือ ครูที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างใกล้ชิด เพื่อดูแล สนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ข้าพเจ้ายังได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา อย่างเต็มความสามารถ โดยจัดประชุมอย่างต่อเนื่อง บันทึก และรายงานผลอย่างโปร่งใส และเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้การบริหารจัดการสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น และสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 3 การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในด้านที่ 3 ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้แนวคิดการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ โดยได้จัดทำและกำหนดนโยบาย แผนพัฒนา และกลยุทธ์ของสถานศึกษาบนพื้นฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์ และผลการวิเคราะห์บริบททั้งภายในและภายนอก เพื่อสร้างแผนเชิงรุกที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และทิศทางของการศึกษาในอนาคต ข้าพเจ้าได้นำนโยบายและแผนพัฒนาไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ครูและบุคลากรในทุกขั้นตอน มีการประชุมชี้แจงแนวทาง นิเทศ ติดตาม และปรับปรุงการดำเนินงานให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนอยู่เสมอ ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง ด้านการนำนวัตกรรมมาใช้ ข้าพเจ้าได้พัฒนาและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการแนวคิด Success Model เข้ากับกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อสร้างรูปแบบการเรียนรู้ที่ทันสมัย เช่น การใช้สื่อ อินโฟกราฟิก แพลตฟอร์มออนไลน์ และเกมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และทักษะชีวิตของผู้เรียนอย่างรอบด้าน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังส่งเสริมวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมในองค์กร โดยเน้นการทำงานเป็นทีม การร่วมคิด ร่วมทำ และการร่วมรับผิดชอบจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นครู บุคลากร ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา หรือเครือข่ายภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนสามารถสร้างนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทจริง และยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการ และการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ในด้านที่ 4 ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้สร้างความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายภายนอก ผ่านการดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคู่การเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิตของผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ผ่านหลากหลายโครงการ อาทิ โครงการแปลงนาวิถีไทย โครงการชุมชนน่าอยู่ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรพอเพียง โครงการป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา โครงการหนีซ่อนสู้เพื่อการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน โครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งดำเนินการโดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายในชุมชน กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ดี มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสามารถดำรงชีวิตในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้จัดให้มีระบบการให้บริการทางการศึกษาแก่ชุมชน ทั้งในด้านองค์ความรู้ ทักษะชีวิต และการส่งเสริมอาชีพ โดยมีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับท้องถิ่น ส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่อย่างแท้จริง ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในด้านที่ 5 ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความสามารถ และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในด้านการสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาในยุคปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้ร่วมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายวิชาชีพ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ เพื่อเพิ่มสมรรถนะด้านภาวะผู้นำ การคิดเชิงกลยุทธ์ และการพัฒนาสถานศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังศึกษาและประยุกต์ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้ฝึกฝนการใช้ AI Tool ที่หลากหลาย เช่น ChatGPT Claude ในการสังเคราะห์ข้อมูลและการเขียนรายงาน Canva และ Text to Speech AI สำหรับการออกแบบสื่อการเรียนรู้ Suno Edcafe เพื่อสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย และแอปพลิเคชันอย่าง Blue สำหรับฝึกภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงาน และการจัดการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนได้อย่างรอบด้าน ข้าพเจ้ายังมีบทบาทเป็นผู้นำการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการวางแผน ประสานงาน และส่งเสริมให้ครูในโรงเรียนมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้ครูมีพัฒนาการทางวิชาชีพที่ชัดเจน และสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งบทบาทที่ข้าพเจ้าภูมิใจคือ การเป็นวิทยากรลูกเสือในระดับเขตและระดับจังหวัด โดยได้ร่วมอบรมและถ่ายทอดความรู้หลักสูตรต่างๆ ทั้งลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และกิจกรรมผู้นำเยาวชนจิตอาสา เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ภาวะผู้นำ และวินัยตนให้แก่เยาวชน พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายครู และผู้กำกับลูกเสือที่เข้มแข็งในระดับเขตพื้นที่ ด้วยการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านวิชาการ เทคโนโลยี และบทบาทวิทยากร ข้าพเจ้ามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำทางวิชาชีพที่พร้อมจะขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาครู และส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนอย่างรอบด้าน